โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามาเรื่องแต่ละทุกท่านนะครับวันนี้ที่ผมภูมิจากเพจ AraFamily เกมเช่นเคยนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Black Clover M จากเซิร์ฟเวอร์การีนาหรือว่าเซิร์ฟไทยกันอีกเช่นเคยเนาะก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆมาดู spoil ตู้กาชาใหม่ที่จะเข้ามาในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ซึ่งวันที่ 1 กุมภาพันธ์เนี่ยจะมีตัวของเกมใหม่ที่กำลังจะเปิดก็คือ One Punch Man World นะครับจะเปิดวันที่ 1 กุมภาพันธ์เวลา 8 โมงเช้าของโซนประเทศไทยด้วย เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นตู้ใหม่มาชนกับตัวของเกมใหม่ด้วยนั่นเองนะถามว่าตู้ใหม่ดีไหมเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเรามีงบประมาณ หรือว่าเราอยากได้ตัวละครอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูแล้วกันว่ามันเป็นตู้แบบไหน ก่อนที่เราจะไปดูแล้วกันเผื่อใครหาในส่วนตัวของร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไลฟ์ refund ผมขอแนะนำ Maru Shop เลยเพราะร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาแล้วกว่า 3 ปีแล้วก็ร้านเขารับเติมทั้ง Black Clover M Free Fire RoV และรวมไปถึง Roblox ด้วยเผื่อใครอยากเติมผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วนะครับแล้วก็เผื่อใครหาในส่วนตัวของกลุ่ม Black Clover M อันนี้คือกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาเองชื่อว่า Black Clover M ซื้อขายแลกเปลี่ยน by AraFamily สำหรับใครที่อยากเข้ามาจอยสามารถเข้ามาจอยที่กลุ่มได้เลยแล้วกันครับโอเคแล้วก็เผื่อใครนะครับหาในส่วนตัวของกลุ่ม One Punch Man World นะครับเนาะวันที่ 1 อยากเข้ามาจอยเนี่ยอันนี้คือกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาเองชื่อว่า One Punch Man World ซื้อขายแลกเปลี่ยน by AraFamily ผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วนะครับสามารถเข้ามาจอยกันได้โอเคมา อันดับแรกนะครับตัวนี้เนี่ยนะครับเขาเป็นการ spoil เนาะว่าตัวของตู้ใหม่เนี่ยนะครับตู้นี้เนี่ยจะมีการเข้ามาในวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะครับถ้าจำไม่ผิดคือวันที่ 1 กุมภาพันธ์เวลาตี 4นะครับตัวนี้จะเป็นตู้กาชาที่เราสามารถเลือกตัวละครได้ ซึ่งถ้าจำไม่ผิดเนี่ยหน้าตู้ของญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็น patch ที่ 16 ก็คือจะเป็นตู้นี้เป็นตู้ครบรอบนะครับปี 2023 จะเป็นตู้ที่เราสามารถเลือกตัวละครในปัจจุบันเนี่ยยกเว้น limited นะได้ทุกตัวละครเลยนะครับนะเป็นตู้เลือก rate up ของเรา ซึ่ง rate up ตัวนี้เนี่ยนะครับอัตรา rate เนี่ยจะอยู่ประมาณแบบว่าประมาณ 0.1% อะไรประมาณนั้น ก็ถามว่าเยอะไหมผมมองว่าก็ค่อนข้างน้อยแหละ แต่ว่าก็ถือว่ายังดีอยู่อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มีการ spoil มาจาก 2 แหล่งที่มานะครับก็คือ BCM Leaks นะครับตัวนี้ด้วย ซึ่งเขา spoil มาแล้วนะครับนี่ตัวนี้เลยนะครับว่ามีตัวละครอะไรบ้าง มีใบกาชาของตัวละครอะไรบ้างประมาณนี้ ซึ่งถ้าเราเข้าไปดูในเกมนะครับไปที่โทรโข่งเหมือนเดิม แล้วก็ไปที่กาชาจะมีการอัปเดตมาในวันที่ 29 มกราคมนะครับ ซึ่งการอัปเดตอันนี้เนี่ยจะเป็นการบอกระยะเวลาของตู้นี้คือเป็นตู้แบบเลือกจอมเวทและหน้า skill เป็นตัวที่เราสามารถเลือกจอมเวทได้เลย ระยะเวลาคือ 1 กุมภาเวลาตี 4จนถึง 8 กุมภาพันธ์ อย่างที่บอกครับตัวละครมีอะไรบ้างก็จะมีประมาณนี้ มีตัวละครธรรมดาที่เราสามารถเปิดได้ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็การ์ด skill เพราะฉะนั้นเราขาดตัวไหนเหมือนที่ผมบอกอะว่าใครที่งบประมาณไม่พอก็ไม่จำเป็นต้องเปิดยูโน่ในปัจจุบันก็ได้นะครับหรือว่าอะไรเนี่ยเราค่อยรอไปเปิดเอาตู้นี้ก็ได้ หรือว่าเราขาดตัวอะไรเนี่ยบางคนไม่มีไลอา บางคนไม่มีลาเดสไม่บางคนไม่มีมาร์ทบางคนไม่มีโลตัสก็สามารถเลือกตัวของตู้นี้ได้นั่นเองนะครับหลักๆก็จะเป็นตู้ใหม่ที่จะมีการอัปเดตเข้ามาแต่ถามว่ามันจะสามารถมาโค่น One Punch Man World เนี่ยที่มีแผนประกาศอย่างชัดเจนนะครับว่าจะเปิดให้บริการในวันที่ 1 กุมภาเวลา 8 โมงเช้าเนี่ย ผมว่าคนน่าจะแห่มาเล่น One Punch Man World ค่อนข้างเยอะพอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับหลักๆก็คือจะประมาณนี้แล้วกันมาบอกข่าวสารกับเพื่อนๆแล้วกันว่าวันที่ 1 เนี่ยจะมีตู้ใหม่เข้ามาของ การีน่า Black Clover นั่นเองเนาะก็เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปวันนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ